สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้อง แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ฮานอยมัดรวมของ เมื่อวานนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะ เฉพาะกิจ12หลุดนะคะ95ก็หลุดให้เด่น9นะคะเจาะไม่เข้า49มานะคะตัวเน้นตัวชอบ35นะคะหลุดนะคะ35มีไม่ได้เอานะคะ48ให้เด่น8เจาะไม่เข้า27ก็หลุดนะคะ22เบิ้ลนะคะก็หลุด67ก็หลุดนะคะสรุปแล้วนะคะ มาน้อยพิเศษ คู่เดียวนะคะเพราะแอดมินให้ตัวเลขน้อยมากนะคะถ้านับก็ไม่กี่คู่เนาะ3ชุดเด่นนะคะแล้วก็ชุดกันนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กัน สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี3 4 9 2 8 7นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่3นะคะ เด่น3กับเด่น1สำหรับเด่น3นะคะก็จะมี30 32 34นะคะ31นี้ใครชอบก็ตามได้นะคะ31สำหรับเด่น1นะคะก็จะมี10 12แล้วก็17นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น74 28 19นะคะ19ก็อย่าลืมตาม16นะคะ49นะคะใครชอบตามอีกวันหนึ่งก็ได้นะคะ49 46นะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี 4 4 1 1 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 3 4 3 0 1 7 7 4 1 9 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า